ทำไมต้องปักตะไคร้ไล่ฝนด้วย สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาพบกับวิวอีกครั้งนะคะ ในรายการวิวเอ๋ยบอกข้าเถิดค่ะ รายการที่วิวจะนำเอาคำถามที่ทุกคนถามมาผ่านแฮชแท็กวิวเอ๋ยบอกข้าเถิดนะคะ มาตอบให้ทุกคนฟังเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้คำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเข้ามานะคะ อย่างไรก็ตามอาจจะน่าเสียดายเล็กน้อยที่เขาลืมติดแฮชแท็กมานะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เนื่องจากคำถามมันน่าสนใจมากๆวิวก็เลยขออนุญาตเอามาตอบให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งคำถามของเราในวันนี้มาจากคนนี้เลยค่ะ คุณ SK นะคะเขาถามมาว่าพี่วิวขาอยากรู้ตำนานเรื่องการปักตะไคร้แล้วฝนหยุดตกค่ะ มีที่มายังไงและจริงไหมนะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนี้การวิวขอตอบข้อหนึ่งก่อนเลยค่ะว่าตำนานการปักตะไคร้แล้วฝนหยุดตกเนี่ยจริงหรือไม่จริงนะคะ อันนี้ขอบอกเลยว่าวิวไม่มีคำตอบให้ทุกคนค่ะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ของเราจะไม่ได้มาพิสูจน์ความเชื่อนะคะ เราไม่ใช่แบบช่องส่องผีหรืออะไรอย่างนั้นที่จะมาพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันเป็นจริงนะปักตะไคร้ปุ๊บฝนแห้งปุ๊บเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคลิปวิดีโอของเราในวันนี้วิวอยากจะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจค่ะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่ออะไรยังไงบ้าง เขาเชื่อแบบนี้นะเขาคิดแบบนี้เขาก็เลยเชื่อแบบนี้นะคะ ส่วนจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนเลยค่ะว่าใครจะเชื่อหรือใครจะไม่เชื่อ อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะสำหรับตอนนี้ถ้าพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาฟังกันเนี่ยนะคะว่าเฮ้ยทำไมเราถึงจะต้องปักตะไคร้ไล่ฝน หรือว่าทำไมจะต้องเป็นคนนั้นปักทำไมจะต้องเป็นคนนี้ปักเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเลยวิวขอมาเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันค่ะว่าความเชื่อเรื่องการปักตะไคร้ไล่ฝนเนี่ยมันทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะแค่เคยได้ยินมาจากแค่เพลงปักตะไคร้แบบว่าทำไมเป็นคนปักตะไคร้ไม่จริงอย่าปักอะไรแค่นี้นะคะ หรือว่าไม่ได้มีความรู้ว่าจริง ๆ แล้วพิธีนี้เขาเชื่อกันยังไงอะไรยังไงนะคะ บอกเลยค่ะว่าพิธีปักตะไคร้ไล่ฝนเนี่ยเป็นพิธีที่เขามักจะทำกันเวลาที่จะมีงานสำคัญอะไรต่างๆ ใช่ไหมเช่นวันนี้มีพิธีเปิดของกีฬาอันยิ่งใหญ่ หรือว่าวันนี้มีงานทำบุญบ้านไม่อยากให้ฝนตกเลย อยากให้ทุกคนมารวมตัวกันได้นะคะ เขาก็จะมีพิธีขึ้นค่ะ ชื่อว่าพิธีปักตะไคร้ไล่ฝนนั่นเอง โดยอุปกรณ์มีง่ายมากเลยนะคะ ใช้แค่พืชที่ถือว่าเป็นเหมือนกับพื้นฐานอาหารไทยอะแทบทุกบ้านที่ทำอาหารไทยน่าจะมีกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือตะไคร้ค่ะทุกคน ซึ่งวิธีการทำพิธีก็ง่ายมากนะคะ แค่เดินออกไปกลางแจ้งค่ะที่ไหนก็ได้นะคะ ในบริเวณงานนะ แล้วก็เอาตะไคร้ขึ้นมาค่ะ ปักลงไปที่ดินนะคะ ซึ่งวิธีการปักเนี่ยอาจจะแตกต่างจากปกตินิดนึง เพราะว่าไม่ใช่ปักแบบเอารากลงดินนะ แต่ว่าเป็นการคว่ำลงค่ะ แล้วก็เอายอดเนี่ยปักลงไปในดินแทนปึกลงไปนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าทำได้ตั้งแต่ที่เป็นพื้นดินโล่งๆเลย หรือว่าถ้าบ้านไหนไม่มีพื้นที่เนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นกระถางแล้วก็ใส่ดินแล้วก็ปักตะไคร้กลับหัวเอาก็ได้เช่นกันค่ะ ในระหว่างที่ปักตะไคร้เนี่ยก็ให้คนที่ปักเนี่ยนะคะ มีการกลั้นใจอธิษฐานอะไรต่างๆ ประมาณว่าขออย่าให้ฝนตกเลยนะ ขออย่าให้ฝนตกเลยนะทำนองนี้นะคะ ไม่ได้มีบทสวดอะไรเป็นที่เฉพาะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้เป็นแค่วิธีการปักตะไคร้แบบ basic นะคะ ซึ่งเราหลาย ๆ ภูมิภาคเนี่ยก็จะเชื่อร่วมกันค่ะ แต่มันจะมีการปักตะไคร้แบบ advance อีกนะคะ ที่ บางท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะเชื่อเหนือไปกว่านี้ค่ะ เช่นเฮ้ยมันจะต้องมีการกำหนดคุณสมบัติของคนปักด้วยไม่ใช่ว่าใครก็ได้หยิบตะไคร้มาปักปึ๊กแล้วฝนจะหยุดนะคะบางที่ค่ะเขาก็บอกว่าคนที่ปักเนี่ยน่าจะต้องเป็นสาวบริสุทธิ์เท่านั้นก็คือเป็นสาวซิงว่าอย่างนั้นเถอะหรือบางคนนะคะก็จะบอกว่าไม่ได้ใครปักไม่ได้นะจะต้องเป็นลูกสาวคนเล็กเท่านั้นหรือในบางที่ที่แปลกไปอีกก็จะบอกว่าไม่คนที่ปักเนี่ยนะจะต้องเป็นแม่ม่ายแล้วต้องเป็นแม่ม่ายที่ผัวตายนะตายมาแล้วยิ่งนานยิ่งดีเลยแบบ30 ปีไปแล้วยิ่งดีเลยนะหรือบางตำรานะคะก็จะแปลกไปกว่านั้นอีกค่ะเขาก็จะบอกว่าให้ลูกชายคนโตเนี่ยเป็นคนปักให้เป็นลูกชายคนโตที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่นที่เชื่อกันค่ะทีเนี้ยหลังจากที่เรารู้กันแล้วว่าพิธีปักตะไคร้เนี่ยทำยังไงนะคะเรามาฟังกันดีกว่าว่าแล้วความเชื่อเนี้ยมีที่มาที่ไปจากอะไรค่ะต้องบอกว่าสิ่งที่วิวกำลังจะเล่าต่อไปเนี้ยอาจจะไม่ใช่เป็นแบบมีหลักวิชาการมีหนังสือเขียนอะไรที่เป็นจริงเป็นจังนะคะเพราะว่านี่คือความเชื่อชาวบ้านดังนั้นมันก็คือการไปเก็บมานี่แหละว่าอ๋อชาวบ้านแต่ละที่เขาเชื่อแบบนี้เขาเชื่อแบบนี้เขาเชื่อแบบนี้เลยทำแบบนี้นะคะอันนี้ถ้าสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวประมาณนี้อยากศึกษาเรื่องราวประมาณนี้วิชานี้เขาจะเรียกว่าวิชาคติชนวิทยาค่ะคติก็คือแบบคติความเชื่ออย่างเงี้ยชนก็คือฝูงชนกลุ่มคนประมาณนี้นะคะคติชนวิทยาก็คือวิชาว่าด้วยเรื่องความเชื่อของคนนั่นเองค่ะประมาณนั้นนะซึ่งถามว่าคนเนี่ยเชื่อยังไงถึงออกมาเป็นพิธีการของการปักตะไคร้ไล่ฝนเนี่ยนะคะก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะสมัยโบราณเนี่ยแน่นอนว่าคนเราในทุกพื้นที่ของโลกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะก็คือเรื่องของฟ้าเรื่องของฝนนั่นเองเพราะว่าสมัยก่อนเราหากินด้วยอะไรแน่นอนว่าสังคมสมัยก่อนคือสังคมเกษตรกรรมใช่ไหมคะดังนั้นเรื่องฝนฟ้าอะไรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะฝนตกต้องตามฤดูกาลคนเราก็สามารถทำอาชีพได้สามารถเพาะปลูกอะไรต่างๆเลี้ยงคนได้นะคะส่วนถ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็จะเป็นปัญหาละดังนั้นค่ะคนสมัยก่อนก็มีวิธีง่ายๆในการแก้ปัญหาสิ่งนี้นะคะก็คือจินตนาการขึ้นมาค่ะเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาไม่ได้มีกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะมาบอกว่าเอาละพรุ่งนี้ฝนจะตกเยอะนะปีนี้ฝนเยอะปีนี้ฝนแล้งปีนี้ฝนตกเยอะเพาะปลูกไปเยอะๆเลยจ้าปีนี้ฝนแรงเพาะปลูกน้อยๆนะคะดังนั้นค่ะสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาจินตนาการกันขึ้นมานะคะว่าบนฟ้าเนี่ยบนสวรรค์เนี่ยมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่มีพลังมากกว่าพวกเราเนี่ยนะคอยควบคุมฝนฟ้าอยู่ก็เลยจินตนาการกันออกมาในฐานะแบบเทพเทวดาอะไรอย่างนี้นะคะโดยที่แต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นก็จะจินตนาการแตกต่างกันไปค่ะซึ่งเราจะเห็นว่าในยุคก่อนๆเนี่ยก็จะมีเทพเกิดขึ้นมากมายเป็นเทพเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าใครเคยดูซีรีส์ดราม่าระดับเทพของวิวก็จะเห็นว่าเทพแต่ละชาติเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเทพเกี่ยวกับธรรมชาตินี่แหละเป็นเทพแห่งพระอาทิตย์เทพแห่งพระจันทร์เทพแห่งท้องฟ้าเทพแห่งแผ่นดินใช่ไหมคะและเทพที่ฮอตฮิตมากๆนะคะในแทบทุกกลุ่มคนเลยเนี่ยก็คือเทพเรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่แหละค่ะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างของไทยเราก็มีเรื่องพญาคันคากมีเรื่องพญาแถนกันใช่ไหมคะหรือถ้าจะไปฮินดูหน่อยก็มีเป็นพระพิรุณใช่ไหมเจ้าแห่งฝนหรือที่หนักกว่านั้นนะคะฝนธรรมดาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีพลังไม่พออะไรหรือเปล่าถ้าไปดูช่วงฝนฟ้าคะนองเนี่ยที่มีฟ้าผ่าเปรี้ยงๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีเทพออกมาเยอะเป็นพิเศษเลยเพราะว่าคนกลัวเป็นพิเศษไงว่าฉันควบคุมฟ้าควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะคะก็ไปดูเป็นซุสเป็นซอ เป็นพระอินทร์ทุกคนก็เป็นเทพที่ควบคุมสายฟ้ากันทั้งนั้นเลยถูกต้องไหมคะเห็นไหมว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะบูชาเทพที่เกี่ยวกับฟ้าเกี่ยวกับฝนมากมายเลยทีเดียวค่ะซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเทพเหล่านี้เป็นคนคุมฟ้าคุมฝนเนี่ยเราก็จะต้องมีพิธีกรรมใช่ไหมคะเพื่อบูชาให้เทพเหล่านี้พอใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนสมัยก่อนทำอาชีพเพาะปลูกแบบที่วิวบอกไปดังนั้นถ้าสมมติว่าฝนไม่ตกเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับเขาแล้วค่ะดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องการให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลใช่ไหมคะก็เลยจะมีพิธีกรรมเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นพิธีที่เริ่มมาก็บอกแล้วบอกว่าขอให้ปีนี้ฝนตกตามปกตินะหรือบางพิธีก็จะบอกว่าเอาละขอบคุณนะที่ฝนตกลงมาตามปกติหรือบางพิธีก็จะเกิดจากการที่อ้าวทำไมฝนถึงไม่ตกตามปกติล่ะเราจะต้องทำพิธีอะไรบางอย่างแล้วฝนจะได้ตกลงมาตามปกตินะคะซึ่งเราก็จะเห็นพิธีแบบนี้ทั่วโลกเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของไทยก็จะเห็นว่าเรามีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาแถนบนฟ้าให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลถูกต้องไหมหรือว่าข้ามไปที่จีนอันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะก็จะเห็นว่าถ้าสมมติว่าเราไปดูหนังจีนบ่อยๆฮ่องเต้เนี่ยมีภารกิจสำคัญคือฮ่องเต้เป็นโอรสสวรรค์ฮ่องเต้เป็นคนที่สามารถคุยกับสวรรค์รู้เรื่องใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากๆของแต่ละปีคือพิธีที่ฮ่องเต้จะต้องเสด็จออกไปข้างนอกไปบูชาฟ้าดินใช่ไหมเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยได้เหมือนปกติเพื่อขอบคุณสวรรค์ที่ส่งฝนลงมานะคะซึ่งถ้าสมมติว่าปีไหนเนี่ยเกิดฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลฮ่องเต้ก็จะต้องทำอะไรฮ่องเต้ก็จะต้องกินเจถือศีลอะไรต่างๆเพื่อที่ว่าฝนจะได้ตกลงมาตามฤดูกาลถูกต้องไหมคะอันนี้ก็เป็นพิธีแบบที่ทำให้มีฝนตกลงมาค่ะซึ่งโดยรวมส่วนมากก็จะเป็นพิธีที่ทำให้เทวดาหรือว่าเทพหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยพอใจมีความสุขนะคะฝนก็จะได้ตกลงมาทีนี้ค่ะคนสมัยก่อนเขาก็มีวิธีคิดที่อาจจะตลกนิดนึงสำหรับเราปัจจุบันนะก็คืออ้าวในเมื่อเวลาเทพพอใจเนี่ยเทพก็จะส่งฝนลงมาใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้เรามีงานสำคัญเราไม่อยากให้ฝนตกล่ะเราจะต้องทำยังไงโอ้โหบอกเลยว่าเรื่องนี้ง่ายมากๆค่ะในเมื่อสมการง่ายๆเทพพอใจเท่ากับฝนตกถ้าอยากให้ฝนไม่ตกก็ต้องทำให้เทพไม่พอใจใช่ไหมคะดังนั้นนะคะพอได้สมการนี้ออกมาเขาก็ต้องมานั่งคิดค่ะว่าเอ๊ะเราทำยังไงนะเทพถึงจะไม่พอใจโอ้โหรู้เลยว่าปกติแล้วเทพของเราเนี่ยเทพของทางไทยๆเราเนี่ยนะจะชอบให้คนเพาะปลูกค่ะถ้าสมมติว่าโอ้โหขยันทำมาหากินเพาะปลูกมีต้นไม้งอกมากมายความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเกี่ยวพันกับความเชื่อเรื่องฝนอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นถ้าอุดมสมบูรณ์ก็แปลว่าฝนจะตกอ่ะงั้นเราทำให้ไม่อุดมสมบูรณ์ดีกว่าจะได้ขัดใจเทพถ้าเทพรู้สึกไม่พอใจเทพจะได้ไม่ส่งฝนลงมาให้เราถูกต้องไหมคะซึ่งเขาก็คิดไปคิดมาค่ะเอ๊ะจะทำยังไงดีนะที่จะขัดใจเทพโอ้โหเอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อเทพเนี่ยชอบให้เราเพาะปลูกชอบให้เราปลูกต้นไม้ใช่ไหมดังนั้นเรามาปลูกต้นไม้ให้ไม่ขึ้นดีกว่าเอาง่ายๆเลยนี่ตะไคร้เนี่ยนะที่มันเป็นหัวอยู่แล้วแค่ปักลงไปในดินเนี่ยมันก็งอกขึ้นมาสวยงามแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเอาอย่างนี้ในเมื่อเทพบอกว่าอยากให้เราเพาะปลูกตะไคร้ให้ออกมาเป็นกอใหญ่ๆเราก็ขัดใจเทพด้วยการเอาตะไคร้เนี่ยออกไปแล้วแทนที่จะปลูกแบบปกติก็กลับหัวมันซะสิเอายอดของมันเนี่ยนะปักลงดินแล้วเอารากเนี่ยชี้ฟ้าไปเลยดังนั้นแน่นอนนะคะว่าตะไคร้หัวนั้นก็จะต้องตายค่ะคือไม่เกิดนะคะเขาก็บอกว่านี่เป็นการขัดใจเทพสุดๆเทพเห็นแล้วจะต้องรู้สึกว่าแบบแก แกเพาะปลูกแบบนี้ไม่ได้แกเอาตะไคร้ปักอย่างนี้มันขัดใจฉันมันไม่งอกแล้วเทพก็จะอารมณ์ไม่ดีนะคะพอเทพอารมณ์ไม่ดีขัดใจเทพเทพก็จะไม่ส่งฝนลงมาให้ตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองค่ะดังนั้นจากเดิมที่มีกำหนดการว่าวันนี้เทพจะส่งฝนลงมาเทพก็จะไม่ส่งฝนลงมาเป็นผลให้ฝนไม่ตกก็ตรงตามกับพิธีที่เขาต้องการจะไล่ฝนนั่นเองนะคะแล้วทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วทำไมจะต้องเป็นคนพิเศษแบบนั้นด้วยล่ะทำไมจะต้องเป็นลูกสาวคนเล็กทำไมจะต้องเป็นสาวบริสุทธิ์ทำไมจะต้องเป็นลูกชายคนโตที่ยังไม่แต่งงานหรือทำไมจะต้องเป็นหญิงม่ายที่จะมาปักตะไคร้แล้วได้ผลมากกว่าปกตินะคะสาเหตุง่ายๆเลยค่ะคือคนสมัยก่อนเนี่ยนอกจากเรื่องฝนฟ้าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะเขามักจะเอาความอุดมสมบูรณ์ไปผูกกับอีกอย่างนึงค่ะนั่นก็คือการมีลูกมีหลานการสืบต่อลูกหลานนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราไปดูในคนสมัยก่อนนะคะย้ำอีกครั้งว่าสมัยก่อนไม่ใช่สมัยนี้นะสมัยก่อนเนี่ยการมีลูกถือเป็นเรื่องสำคัญมากเราก็ถือเป็นหน้าที่นะคะถ้าสมมติว่าเราไปดูตามวัฒนธรรมต่างๆจะเห็นว่าการมีลูกเนี่ยค่อนข้างเป็นหน้าที่เลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นในศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะเห็นว่ามันก็จะต้องมีความเชื่อว่าถ้าสมมติว่าไม่มีลูกนะตายไปจะต้องตกนรกอะไรทำนองนี้เลยนะคะดังนั้นการมีลูกสำคัญค่ะและการมีลูกนะคะก็จะไปสัมพันธ์กับความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลคนมีลูกถ้าสมมุติว่าช่วงไหนเกิดอาเพศเกิดช่วงแบบฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลคนก็จะไม่มีลูกคนก็จะเป็นหมันอะไรต่างๆมันมักจะมาคู่กันเสมอนะคะในตำนานต่างๆดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตามตำนานต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันจะมีการบูชาการเกิดเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าใครเคยเห็นเรื่องราวของศิวลึงกับโยนีอันนี้ขออนุญาตไม่อธิบายละเอียดเนาะก็จะเห็นว่าเห็นปะเขาเชื่อมโยงความอุดมสมบูรณ์เข้ากับการมีลูกใช่ไหมคะว่าบูชาศิวลึงบูชาโยนีทำให้อะไรบูชาการเกิดบูชาการเกิดแปลว่าฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาลดังนั้นกลับกันนะคะในเมื่อการมีลูกหลานเนี่ยแปลว่าอุดมสมบูรณ์แปลว่าฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลถ้าการไม่มีลูกหลานล่ะจะแปลว่าอะไรการไม่มีลูกหลานนะคะก็แปลว่าฝนแล้งฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้เขาก็เลยเอาความเชื่อนี้มาผนวกเข้าด้วยกันนะคะโดยเมื่อกี้ที่วิวพูดไปมีใครบ้าง 1. ลูกสาวใช่ไหม 2. ลูกชายคนโต 3. แม่ม่ายต้องบอกว่าคนเหล่านี้ค่ะล้วนแต่เป็นคนที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะคะอยู่ในวัยที่สามารถออกลูกออกหลานกันได้ตามปกติแต่คนพวกนี้กลับไม่ได้แต่งงานเพราะอะไรเพราะลูกสาวก็ยังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่ลูกชายก็ยังไม่ได้แต่งงานหญิงม่ายนี่ก็จริงๆแต่งงานแล้วควรจะมีลูกแต่ว่าผัวดันตายแล้วก็ไม่ได้มีผัวมานานดังนั้นก็เลยไม่มีโอกาสมีลูกนะคะเขาก็เลยมองว่าคนพวกนี้เป็นคนที่ทำให้เหมือนแบบเกิดอาเพศอะแบบว่าเป็นคนที่ไม่มีลูกมีหลานทั้งๆที่ควรจะมีเมื่อเอาคนที่ไม่มีลูกมีหลานทั้งๆที่ควรจะมีขัดต่อความอุดมสมบูรณ์มาทำกิจกรรมที่ขัดใจเทพเข้าไปอีกเนี่ยก็น่าจะส่งเสริมให้แบบเบิ้ลคูณ2อะเทพน่าจะกริ้วคูณ2ประมาณว่าแก นอกจากแกจะปลูกผักผลไม้ไม่ขึ้นแล้วแกยังไม่มีลูกอีกฉันรับไม่ได้นะคะ ดังนั้นเทพก็น่าจะบันดาลให้ฝนเนี่ยหยุดตกได้เป็นเอฟเฟกต์คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 เข้าไปนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือความเชื่อของคนสมัยก่อนที่ว่าทำไมจะต้องให้คนเราเนี่ยมาปักตะไคร้เพื่อที่ว่าจะไล่ฝนนะคะ เป็นไงบ้างคะฟังความเชื่อนี้กันไป เคยได้ยินความเชื่อแบบนี้กันไหมคะ หรือว่าแถวบ้านใครเชื่อแบบไหนกันบ้างแตกต่างจากที่วิวเล่าไปหรือเปล่าไหนบ้านใครต้องเอาใครมาปักหรือว่าต้องมีพิธีกรรมละเอียดกว่านี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้วิวก็คิดว่าคลิปวิดีโอของเรายาวพอสมควรแล้วค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสำหรับใครที่มีคำถามอยากถามวิวนะคะ อย่าลืมติด #วิวเอ๋ยบอกข้าเถิดมาได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram ของวิวติดตามกันหรือยังใน Instagram หรือว่าทางคอมเมนต์ด้านล่าง รวมไปถึงช่องทางล่าสุดเลยนะคะ ก็คือทาง TikTok นั่นเองค่ะ ซึ่งใน TikTok ของวิวเนี่ยบางทีวิวก็จะมาตอบคำถามที่อาจจะสั้นนิดนึง แล้วก็ไม่ได้เหมาะกับการมาเป็นคลิปวิดีโอยาวๆแบบนี้ใน YouTube นะคะ อย่าลืมไปติดตามกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ